กัณฑ์ที่ สาม กระบวนการที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน
สมถกรรมฐาน ตำรับของหลวงปู่เสา หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น ท่านพาทำสมถกรรมฐาน ให้จิตสงบ แล้วถึงมาพิจารณา ทำยังไงที่ว่าสมถะ สมถกรรมฐานก็คือ ขบวนการปฏิบัติ ขบวนการของการปฏิบัติ ที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน ก็คือบริกรรมชวนะ จิตจับอยู่กับคำบริกรรม ตั้งมั่นอยู่กับคำบริกรรมได้ แล้วก็คลายคำบริกรรมออก จิตตั้งมั่นอยู่ได้ ชั่วขณะจิตหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่งในสมัยโบราณท่านไม่มีนาฬิกา ที่เป็นแบบวินาที ท่านใช้วิธีการ กำนิ้วมือกำมือเข้าเหยียดมือออกสิบครั้ง อันนั้นเรียกว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง คือจิตตั้งมั่นได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง จิตก็ไหวไปกับอารมณ์อีก แล้วก็ถอยกลับมาหาคำบริกรรมใหม่ อัดคำบริกรรมเข้าไปให้มันแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆ พอมันไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วบัดนี้รู้สึก ขึ้นมาภายในจิต ว่ามีความมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็คลายคำบริกรรมออกค่อยคลายออกคลายออกคลายออก จิตก็ตั้งมั่นอยู่ได้ทะลุจิตลงไปเป็น คณิกะสมาธิได้อุปจารสมาธิได้ ในอุปจารสมาธินี่มันจะมีสองอารมณ์ คืออุคคหานิมิตกับปฏิภาคนิมิต อันนี้เรียกว่าอุคคหานิมิตก็คือ อุคคหานิมิตก็คือจะเห็นรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน เห็นพระบรมมหาราชวังบ้างเห็นปราสาทราชมณเฑียรบ้าง อันนี้เรียกว่าอุคคหานิมิต ถ้าเห็นปฏิภาคนิมิต ก็คือจะเห็นสังขารร่างกายของเราในฝ่ายเกิดหรือฝ่ายดับ ในการเห็นปฏิภาคนิมิตนี่มันจะเห็นสองส่วน ส่วนหนึ่งท่านเรียกว่าฝ่ายเกิด ส่วนหนึ่งท่านเรียกว่าฝ่ายดับ เห็นตั้งแต่ตอนที่เราเคลื่อนออกมาจากสวรรค์ มาอยู่ในครรภ์ของมารดา เจริญเติบโตออกมาจนกระทั่งว่าคลอดออกมา เจริญวัยมาตามลำดับจนถึงปัจจุบัน พอถึงปัจจุบันแล้วก็จะเห็นในอนาคตบัน เห็นในฝ่ายดับ ก็ดีดูที่ว่าฝ่ายเกิด มันดับมาตามลำดับนะ ดับจากความเป็นเด็กอ่อน มาเป็นความเป็นเด็กที่เดินได้คลานได้ นั่งได้ มาเดินได้มาหัดเดินได้หัดกินเองได้ มาตามลำดับนั่นคือตายมาตามลำดับ ตายแบบที่ไม่เปิดเผย จุติแบบที่ไม่เปิดเผย ผ่านจากวัยต่างๆมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ผ่านวัยในปัจจุบันไปหาอนาคต แล้วก็เกิดความชราคำค่าสำรุดทรุดโทรม แล้วในที่สุดก็คือสลาย ไปตามกาลตามเวลาของมัน สลายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ในฝ่ายดับ ถ้าเรามีกำลังที่จะพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็พิจารณาไป ถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องถอยกลับมา หาคำบริกรรมอีก เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็อัดคำบริกรรมเข้าไปให้มันที ทีเข้าไปจนกระทั่งจิตไม่มีทางที่จะเล็ดลอดไปที่อื่น แล้วก็ทะลุจิตลงไปคณิกะก็ไม่ผ่านอุปจาระก็ไม่ผ่าน ทะลุจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลยก็ได้ ในอัปปนาสมาธินี่จะมีแต่ความรู้อันเดียว อะไรเกิดขึ้นก็รู้อยู่อะไรดับไปก็รู้อยู่ ไม่ตามเหมือนกับเรายืนอยู่ที่ประตู หรือเหมือนกับเรายืนอยู่ที่ข้างถนน เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาเห็นคนเดินไปเดินมา แต่เราไม่ได้ตามคนเดินไปเดินมาแล้วไม่ได้ตามรถวิ่งไปวิ่งมา รู้อยู่เฉยๆอันนี้เรียกว่าอัปปนาสมาธิ แต่ในบางคนบัด ในระหว่างจิตที่มันจะขาดจากอารมณ์ของสมมุติลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ ในบางคนมันจะเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เกิดโลกธาตุหวั่นไหว หรือเกิดวีดลงไปเหมือนกับจะตกลงไปใน บาดาลพิภพหรือเหมือนกับลอยไปในอากาศ หรือเหมือนกับลอยลงไปในท้องมหาสมุทร แล้วแต่มันจะเกิดอาการอันนี้ขึ้นมาแต่มันเกิดในบางคน เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาเหมือนกับฟ้าจะถล่มฟ้าจะดินทลาย จะเกิดอะไรก็ตามในขณะนั้น เราตั้งเจตนาไว้ว่า มันจะเป็นเสียงอะไรก็ตาม เมื่อเสียงนั้นไม่เป็นอันตรายกับร่างกาย เราก็ต้องกำหนดแต่ความรู้นั้นไว้อย่างเดียว เพราะมันไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมันเป็นภายในจิตเท่านั้น อันนี้ที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิ การอยู่ในอัปปนาสมาธินี่อยู่ตามเจตนา อยู่ตามการตั้งใจ คือก่อนอื่นที่เราจะทำสมาธิภาวนา เราจะต้องคลายร่างกายของเราออกไปก่อนทุกส่วน ไม่ให้กดไม่ให้เกร็งเดินให้สบายยืนให้สบายนั่งให้สบาย นอนอยู่ในท่าที่สบายที่สุด ท่าไหนที่มันสบายแล้วก็พยายามอยู่ในท่านั้น คลายร่างกายของเราไปออก คลายจิตใจของเราออกอย่าไปหมกมุ่น กับอารมณ์ต่างๆให้เหลืออารมณ์แต่น้อย พอเราเหลืออารมณ์แต่น้อยได้แล้วบัดนี้ เราก็พยายาม เริ่มปฏิบัติการ ในการทำสมาธิภาวนาตามที่เราตั้งเจตนาไว้ เริ่มใช้คำบริกรรมภาวนาลงไปจนถึงอัปปนาสมาธิ อยู่ในอัปปนาสมาธินั้นชั่วระยะหนึ่ง ในชั่วระยะหนึ่งของอัปปนาสมาธินี่บางทีกินเวลาไปสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนึงนะ ในระหว่างจิตที่มีแต่ความรู้ เวลากับปกตินี่มันจะผิดกันมากมาย ฉะนั้นถึงต้องตั้งเจตนาไว้ว่าตั้งแต่เราทำสมาธิภาวนาครั้งแรก วอร์มร่างกายของเราเสียก่อน วอร์มจิตใจของเราเสียก่อน นี่แหละขบวนการที่เราจะทำสมถกรรมฐานเนี่ย มันต้องผ่านขบวนการพวกนี้ก่อน เราจะทำยังไงให้อารมณ์เหลือแต่น้อย ถ้ามีอารมณ์เหลือแต่น้อยมันก็เป็นพลังงานขึ้นมาได้ ถ้าอารมณ์มันมาก มันก็ไม่เป็นพลังงาน ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเหลืออารมณ์แต่น้อย เหมือนกับน้ำที่มันไหล อยู่เต็มแม่น้ำนะ ไม่เป็นพลังงานแต่ถ้าเรากั้นเขื่อนขึ้นมา เป็นพลังงานขึ้นมาเลย มีกำลังขึ้นมา น้ำอันเดียวกันนั่น จิตใจของเราที่ปล่อยไปตามอารมณ์ต่างๆนั้นก็เหมือนกัน แล้วแต่ลมพัดลมเพแล้วแต่ผีเข้าผีออก ฉะนั้นเราจะต้องรวบรวมพละกำลังของเรามา ตั้งจิตของเรา ลำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลำลึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ ลำลึกถึงบุญคุณของราชามหากษัตริย์ทั้งหลายที่สร้างบ้านแปลงเมืองให้เราได้อยู่อาศัย ที่มีขอบเขตขันธสีมาต่างๆ เราก็ตั้งเจตนาขึ้นมาเพื่อจะทำความดีถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หรือถวายเป็นพระราชกุศลต่างๆ เสร็จแล้วเราก็รวบรวมพละกำลังของเราเข้ามาตั้งเจตนาขึ้นมาวอร์มร่างกายของเรา คลายร่างกายของเราออกทุกส่วน อย่าไปกดไปเก่ง อย่างนี้ที่เรียกว่าแนวทางของสมถกรรมฐาน เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้เนี่ย จับคำบริกรรมบ้าง คลายคำบริกรรมออกทะลุจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิบ้าง ถอยกลับมาพิจารณาสังขารร่างกายบ้าง พิจารณาสังขารร่างกายก็พิจารณาไปชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็คลายการพิจารณานั้นออก ทะลุจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ ถอยกลับมาหาการพิจารณา ตามที่เราตั้งเจตนาไว้ แต่พอเราได้กำลังมาจากอัปปนาสมาธินี่เพียงแต่นึกเฉยๆนี่ สังขารร่างกายนี่มันจะแตกออกให้เป็นส่วนส่วนให้เราเห็นได้เลย มันจะติดชื่อให้เราดูเลย อันนี้เป็นหนังอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นเอ็นอันนี้เป็นกระดูกอันนี้เป็นเยื่อในกระดูกอะไร มันจะติดชื่อเรียงให้เราดูเลย แล้วก็สลายลงไปเป็นดิน เห็นต่อหน้าต่อตาเราเลย อ้าวเราก็มาสำนึกขึ้นมาว่าอ้าวร่างกายของเราเมื่อก่อนเราว่ามันเป็นเราอยู่ที่ไหน อันนี้มันเป็นโลกทั้งโลก ดินก็มีอยู่ทั้งโลก น้ำก็มีอยู่ทั้งโลกลมก็มีอยู่ทั้งโลกไฟก็มีอยู่ทั้งโลก ไฟในโลกอันนี้ยังไม่ดับเห็นไหมภูเขาไฟนั่น ภูเขาไฟใต้น้ำก็มีภูเขาไฟบนน้ำบนบกก็มีภูเขาไฟบนภูเขาก็มี ฉะนั้นพอเราได้กำลังมา จากอัปปนาสมาธิแล้วก็มาพิจารณา ขบวนการนี้เรียกว่าทำงานให้เหนื่อยเสียก่อน แล้วถึงมากิน มีขบวนการอีกแบบหนึ่ง กินให้อิ่มเสียก่อน แล้วถึงมาทำงาน เรียกว่าฌานคือการเพ่ง เพ่งในอันไหนเพ่งในวิตกเพ่งในวิจารเพ่งในปีติเพ่งในความสุข เพ่งในความเป็นหนึ่งของจิตอันนี้เรียกว่าฌาน ฌานไม่ใช่ฌานเหาะเหินเดินฟ้านะอันนี้ฌานคือการเพ่ง ในกระบวนการของการทำสมาธิภาวนาจะมีกระบวนการแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อันนี้ที่ว่าเบื้องต้นนี่เรียกว่าสมถกรรมฐานบัดนี้วิปัสสนากรรมฐานเป็นยังไง เราเห็นอะไรเฉพาะหน้าของเราเอามาพิจารณาจนเห็นที่เกิดที่ดับของมัน อย่างเราจะดูร่างกายของเราอย่างนี้เราก็ดูไปเลย ดูผมดูขนดูเล็บดูฟันดูหนังอันนี้เพ่งเข้าไปเพ่งเข้าไป จนกระทั่งว่ามันสลายออกไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟได้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาคือการ เพ่ง วิปัสสนาคือการพิจารณาพิจารณากับการเพ่งมันก็ อันเดียวกันนั่น จะว่าให้เป็นสองอย่างก็เป็นสองอย่างว่ามันเป็นอย่างเดียวกันก็เป็นอย่างเดียวกัน ในกระบวนการในการปฏิบัติ แต่ในกระบวนการปฏิบัติก็คือเริ่มตั้งแต่ตั้งเจตนาขึ้นมา ว่าเราจะทำอะไร ถึงเวลาอะไร ถึงเวลาเช้าสายบ่ายเย็น รู้จักคำว่ากาลเทศะรู้จักคำว่าการเวลาบุคคลสถานที่ นี่เราก็ทำขึ้นมาตามลำดับของเรา ถ้าเราอยากจะทำวิปัสสนากรรมฐานเราก็ทำเราอยากทำฌานเราก็ทำ ถ้ามันมีขบวนการของมันอยู่มันไม่มีทางที่จะหลงไปที่ไหน เพราะเป็นเส้นทางของมันทั้งหมด ในการปฏิบัติ เราทำอะไรมันสะดวกสบายกับตัวเราเราก็ทำทั้งนั้น เพราะเราต้องการความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นจากการประกอบความภาคความเพียร มันไม่ได้แตกต่างกันกับถือลูกปิงปอง แต่ถ้าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวในวัฏฏะบัดนี้ เราไม่มีโอกาสได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติเลยเราไม่มีโอกาสได้รักษาศีลมาได้ภาวนา เรายังจะต้องไปตกนรกหมกไหมอีกไม่รู้เท่าไหร่ ในการท่องเที่ยวในวัฏฏะ เท่ากับแบก แผ่นดินอยู่ทั้งแผ่น ความทุกข์ของวัฏฏะ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะมาจบมาสิ้น ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้มาพบพระพุทธศาสนาอย่างทุกวันนี้อีก พระพุทธศาสนาไม่ใช่ไม่มีมี แต่เราไม่มีความเลื่อมใสศรัทธา มีแต่เราไม่เลื่อมใสศรัทธาเราไม่มีโอกาสที่จะเข้าปฏิบัติถึงแม้มี เลื่อมใสศรัทธาแล้วแต่เราก็ยังยึกยักยึกยักยึกยักอยู่ไม่ได้เข้ามา ประพฤติปฏิบัติให้มันเป็นจริงเป็นจังก็จะมีอีกมากมาย ส่วนคนที่ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่สุด โอกาสที่เราเกิดมาครั้งหนึ่ง กว่าเราจะมาท่องเที่ยววัฏฏะให้สิ้นสุดจนกว่าเราจะมารู้เรื่องของสัจธรรม มารู้ถึงที่สุดของทุกข์ แล้วเรามีศรัทธาแล้วบัดนี้แต่เราไม่ได้ทำบัดนี้มันก็ยังเก่า คนมีศรัทธาแล้วแต่ไม่ได้ทำก็ไม่แตกต่างกับคนไม่มีศรัทธา แต่ก็ดีหน่อยที่ว่ามีศรัทธา ยังพอเป็นนิสัยเป็นปัจจัยไปในอนาคตข้างหน้า แต่ในอนาคตกาเลนั่นไม่อีกเมื่อไหร่ มันไม่เหมือนกับปัจจุบันชาติ ถ้าปัจจุบันชาตินั้นเรามีความทุกข์ในปัจจุบันนี้ก็จริงอยู่แต่ความทุกข์จากการทำความภาคความเพียรนี่ ถ้าเราเทียบเคียงกันแล้วกับความทุกข์ที่จะต้องไปตกนรกหมกไหม เหมือนกับแบบภูเขาทั้งลูกหรือแบกแบกแผ่นดินทั้งแผ่น กับถือลูกปิงปองมันต่างกันยังไง ถ้าเราถือลูกปิงปองนี่มันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายก่ายกองเพียงแต่ มันจะรำคาญมันซ้ำไปจะทิ้งมันซะเลย ในการทำความเพียรนั้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการประกอบความเพียร เรื่องเล็กน้อยมาก ถ้าเรามาเทียบเคียงกันกับความทุกข์ที่จะต้องท่องไปอยู่ในวัฏฏะอีก ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติถึงจะได้มาพบพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรามาพบพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไร ถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังอะไรก็มันก็ไม่แตกต่างกันกับคนทั่วๆไป คนที่เกิดมาในโลกนี้เจ็ดแปดพันล้านคนก็อย่างนั้น ส่วนคนที่เลื่อมใสศรัทธาจริงๆในภาคประพฤติปฏิบัติอันนั้นก็อนุโมทนาสาธุ จนกระทั่งว่าออกบวชออกปฏิบัติเอาจริงเอาจังกับตัวเอง นี่อย่างฤดูหนาวอย่างนี้นะเป็นฤดูที่ประกอบความภาคความเพียรได้ดีที่สุดฤดูหนึ่ง มันร้อนก็ไม่ร้อนเกินไปมันหนาวก็ไม่หนาวเกินไป เดินจงกรมพอเหงื่อออกได้ เอาผ้าจีวรห่มดีๆแล้วก็เดินจงกรมได้ทั้งคืน จนกว่าจิตมันจะสงบ ทำความเพียรเราทำครั้งเดียว ถ้าจิตไม่สงบก็ไม่มีเลิกกัน เดินจงกรมก็เดินครั้งเดียว นั่งสมาธิก็นั่งครั้งเดียว ถ้าจิตไม่เข้าใจเรื่องของสัจธรรมเรื่องของอริยสัจ เรื่องของมรรค เรื่องของมัชฌิมาน่ะเราก็ต้องเดินมันอยู่นั่นนั่งมันอยู่นั่น จนกว่ามันจะเข้าใจ จนกว่าธรรมะ สิ่งที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่ดับไปเข้าใจใน ในความเข้าใจในธรรมะนั้นๆแต่ถ้ายังไม่มันไม่เข้าใจในความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนี่ยเราจะไปอยู่ทำอะไร เพราะอายุชีวิตของคนทุกวันนี้ก็ไม่ถึงร้อยปีที่ไหน ไหนๆมันก็จะตายอยู่แล้ว ในเมื่อก่อนมันจะตายนี่เราเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ไม่ดีกว่าหรือ เมื่อเราไปถึงที่สุดของทุกข์แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลย จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ขาดทุน แต่ถ้าเรายังไม่ไปถึงที่สุดของทุกข์ที่บัดนี้ไม่มีปัญหา ที่เราจะต้องมาท่องในวัฏฏะอีกช้านาน ฉะนั้นการทำความเพียร อย่ามองข้ามตัวของเรา อย่าไปมองคนอื่น คนอื่นไม่ใช่เขาจะมาตกนรกหมกไหมแทนเรานะ คนอื่นไม่ใช่ว่าเขาจะมาไป สวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานแทนเรานะ แล้วเขาจะมาให้เราเกาะปีกไปหรือเกาะหางไปหรือเกาะชายผ้าจีวรไปอย่างนี้ไม่มีหรอก ไม่มีใครที่จะเกาะใครไปได้นอกจากลงมือปฏิบัติเอง ถึงว่าสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก สันทิติโกเรียกร้องสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม โอปนยิโกน้อมเข้ามา ปัจจตังรู้ขึ้นมาเฉพาะใจของเรา และธรรมมันอยู่ที่ไหนรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมก็คืออัตภาพร่างกายของเรานี่เป็นรูปธรรม นามธรรมคือจิตใจผู้นึกผู้